สวัสดีครับชาวแฟนเพจยูสไมล์คาร์วันนี้พี่เอ็มมารับรถหลังจากที่เอาเข้ามา service ที่ศูนย์ MG Luxury นะครับที่สุราษฎร์ธานีนี่ กำลังออกจากศูนย์บริการนะครับ ก็เรียบร้อย เอ่ออาการที่เอามาเช็คก็มีอาการเครื่องสะดุดนิดหน่อยนะครับเวลาที่ขับขี่ก็ปรากฏว่าเป็นที่หัวเทียนนะครับดังนั้นถ้าก็ถ้าเกิดว่าใครใช้รถไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยสัก หลายๆหมื่นกิโลแล้วเนี่ยถ้ามีอาการสะดุดยังไม่ต้องคิดมากนะครับเอามาเช็คหัวเทียนดูก่อนวันนี้จ่ายไปทั้งหมดเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยนิดๆก็ ไม่ได้แพงนะครับใครว่า เอ็ม จี ซ่อมแพงไม่แพงนี่ขนาดเข้าศูนย์ก็เก้าร้อยกว่าบาทไม่ได้แพงนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวคันนี้จะเอาไปตรวจเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เพิ่งกลับมาจากเที่ยวเองนะครับไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่กับที่ร้านมานะครับซึ่ง ก็เรียบร้อย กลับมาถึงปั๊บก็ลุยงานกันต่อเลยโอเค ลูกค้าที่จะต้องรับรถพรุ่งนี้ก็เตรียมรับรถด้วยนะครับเตรียมรถให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ซึ่งตามประเพณีนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาตรวจรถกันก่อนที่เราจะเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าเพื่อให้มั่นใจว่ารถอ่ะมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้จริงถึงจะซื้อของมือสองแต่ก็ต้องได้ของดีนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งที่ผมตรวจในห้องเครื่องผมจะตรวจดูระดับของเหลวทั้งหลายทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สภาพของท่อยางหม้อน้ำสายพานหรือจุดยึดต่างๆว่ามันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยดีนะครับตรวจด้วยตาเปล่าก่อนเราก็สามารถทราบได้นะครับหลังจากนั้นค่อยไปดูเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์กลไกแล้วก็ระบบไฟระบบแอร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโอเคปะ ซึ่งไม่ว่าจะ QC กันเข้มข้นตั้งแต่ตอนรถเข้ามาจนปรับสภาพเสร็จแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก่อนที่จะขายเนี่ยผมก็จะทดลองขับอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้เป็นความมั่นใจจริงๆว่าลูกค้ารับรถจากเราไปมันจะไปใช้งานไปขับขี่ได้เลย เพราะว่ารถมือสองคือของใช้มาแล้ว ไม่ใช่ว่าผมไม่มั่นใจในคุณภาพรถนะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าเราควรต้องใส่ใจ ให้มากๆ เพื่อจะได้คุณภาพของรถที่ดีที่สุดก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าจริงๆ โอเคไหม จัดไปฮะ วันนี้ฝนตกสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องเอามา test แหละนะครับ โอเคลุยๆกันครับ ไปครับ ลองกดอัตราเร่งดูนะครับว่าอัตราเร่งเป็นไงบ้าง ลองกดปั๊บความเร็วมาไหมรอบเป็นต่อเนื่องไหม ความเร็วมีสะดุดไหม ไม่มีนะครับพูดง่ายๆว่าอัตราเร่งก็มาเต็มนะครับ ตอนนี้ใช้รอบอยู่ประมาณสักสองพันรอบ จัดไปครับผม อืม โอเค เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาไปตรวจเพื่อที่จะทำการโอน แล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าครับผม